มีลูกค้านะครับโทรมาปรึกษาว่าใช้ Hino Mega สาม ซี ซี ตัวแรกๆนะปรากฏว่าเกียร์พังเกียร์ที่พังเนี่ยตัวแรกๆเขาเป็นเกียร์ แซด เอฟ ถ้าประเมินราคาซ่อมแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาท ถ้าซื้อเกียร์ลูกใหม่ก็อยู่ประมาณแสนแปดแสนปลายๆเอาไงดีจะซ่อมหรือว่าจะซื้อเกียร์ แซด เอฟ ลูกใหม่ดี นะครับจะแนะนำอย่างนี้ครับว่าท่านใดที่ใช้ Hino Mega สามแปดศูนย์ สาม ซี ซี ตัวแรกๆนะจริงๆเกียร์ แซด เอฟ ก็เป็นเกียร์ที่ดีนะแต่ว่ารถรุ่นเนี้ยอายุอานามเขาเนี่ยอยู่ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วตัวแรกๆอยู่ประมาณปีห้าต้นๆนี่มันเกือบปีหกเก้าแล้วเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่หาเกียร์สวยๆหายากใครใช้รุ่นนี้อยู่นะที่เป็นเกียร์ แซด เอฟ ถ้าเกียร์พังนะครับท่านสามารถ แปลงเปลี่ยนมาใช้เกียร์ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ได้ของ Hino รุ่นเดียวกันนะครับ ใครที่ใช้เกียร์ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เนี่ยท่านจะรู้ว่าเกียร์เขานั้นอึดถึกทนจริงๆอะไรก็หาไม่ยากราคาไม่แพงไอตัวรุ่นแรกๆที่เป็นเกียร์ แซด เอฟ นะครับเอามาใส่เกียร์ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เนี่ย แทบจะไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากมายเลยตัวที่ต้องดัดแปลงก็คือเพลากลางเพราะถ้าเป็นเพลากลางของตัว แซด เอฟ เนี่ย ตรงเพลากลางที่จับอยู่กับท้ายเกียร์เขาเนี่ยจะเป็นน็อตหกตัวแต่ว่าถ้าเป็น เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า น็อตเพลากลางท้ายเกียร์เขาจะเป็นแค่สี่ตัวดังนั้นนะครับใครที่ใช้ แซด เอฟ นะ สำหรับ สาม ซี ซี และ สามแปดศูนย์ ตัวแรกๆเนี่ยถ้าเป็นเกียร์ แซด เอฟ ถ้าพังนะครับถ้ามันซ่อมแพงหรือว่าไงผมแนะนำเลยว่าเปลี่ยนเป็นตัว เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า คุ้มกว่าราคาเกียร์ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เนี่ยก็อยู่ประมาณแสนถึงแสนกลางๆแล้วแต่สภาพใหม่เก่าจบกว่าคุ้มกว่านะครับไม่เชื่อลองปรึกษาหรือว่าถามคนที่ใช้เกียร์ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ของ Hino ดูนะจะรู้ว่ามันทนจริงๆนะครับก็ลองดูถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรยังไงก็โทรปรึกษากันคิดถึงอะไรคิดถึงผู้ใหญ่เอ๋สวัสดีครับ